สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่ติดตามชมช่องลีทองจีนะครับ อยู่กับผมครับจารย์น้อย วันนี้ก็เนาะพี่น้อง เจอแต่ข่าวหลวงตาซุยเจอแต่ข่าวนายก ปวดสมองเลย มาสายไฟคลิปนี้มีให้ไม่เยอะ มีอยู่2ม้วน ถือว่าให้ราคาพิเศษกันไปเลย ไม่เคยขายราคานี้ มีอยู่แค่2ม้วนนะ4คูณ2.5 สายมือหนึ่ง PA Speaker Cable 2.5 4 โคเนี่ย100 เมตร มีลูกคาวไปแล้ว30 เมตร มันก็จะเหลือ35 เมตร เหลือ35 เมตรเนี่ย4โค35 เมตร ไม่เคยขายราคานี้นะ เบื่อข่าวหลวงตาซุยกับนายก ผ่อนคลายกันหน่อย เอาที่คนเร็วแล้วกันนะ ใครเร็วก็จะได้ไปนะ 35 เมตร 4 โค สายลำโพง ดูฉนวนมีให้ ไม่ใช่สาย VCT นะ ทุกเส้นมีลูกศรชี้บอก 35 เมตร มีอยู่2ม้วน เอาไปม้วนละ 1,100 บาทก็พอ 2 ม้วน ใครเอาโทรมา เบื่อข่าววันนี้ปวดหัว จัดให้พี่น้อง ใครเร็วใครได้ มีอยู่2ม้วนแค่นั้นแหละ4 โคทำเบสได้ สายลำโพง ทุกเส้นมีลูกศรชี้บอกทำเป็นสายลำโพงบอกเลย Made in Thailand สายอ่อนนะ นี่อ่อนเลย 35 เมตร มีอยู่2ม้วน ม้วนละ 1,100 ค่าจัดส่ง 120 ทั่วประเทศ มาจัดมา มีอยู่2ม้วนนี่แหละ เอาพักเรื่องนายกเรื่องหลวงตาซุยไว้ก่อน